ไม่น่าจะได้เอ้ยอะไรแวบๆวะ ไม่น่าจะได้มั้ง เดี๋ยวมันจะแปลกที่เดี๋ยวมันจะลืมเพราะฉะนั้นเราต้องอ้อมกลับไปที่เดิม ถึงเราจะรู้ว่าข้างหน้านั่นมันจะมีไอตัวบ้านั่นอยู่ เราก็ต้องไป ห้องนี้เราเปิดแล้วไง ตรงไหนนะเมื่อกี้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวนี้ แล้วมันบางครั้งมันดักนะบางครั้งแบบว่ามันรู้ว่าเราจะมาแล้วมันก็ดักเลย คุ้นๆเหมือนมาแล้วปะเนี่ย อย่ามีคน แอบมาปิดประตูสิ มันสร้างความสับสนให้ผู้บริโภค หมดที่แล้วเนี่ยเอ้ยมีที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ว่ะ ใช้กุญแจด้วย โอ้โหแล้วเสียดายกุญแจเวอร์ หมด กุญแจหมดแล้วด้วย เปิดไว้เลยไม่ต้องปิดหรอกไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย นี่ไงมีประตูแปลกๆอยู่ตรงนี้ เฮ้ย หกว่ะ โว้ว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  ไปไหนแล้ว ตรงนี้มาแล้วใช่เดี๋ยว ถ้าตรงนี้มาแล้วแสดงว่าด้านหลังอ่ะเป็นที่ที่ควรไปมากที่สุด เหลืออีกแค่2เล่มเท่านั้นครับเพื่อนๆเกมนี้มันต้องใช้เวลานิดโอ้โห ที่เนี่ยน่ามีนะ แต่มันดันไม่มีเฉยเลยว่ะ ต้องเดินเข้าไปงี้ครับปึ๊บ สแกนหา2ทางเลย ไม่มีแล้วครับ หมดที่ว่ะ หมดที่ในการหาของ มีห้องเน่าๆให้ผมสักทีไหมเฮ้ยตรงนี้โค้งๆ กูมาเจอประเด็นกูแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายได้นะเนี่ย เอ้ยมีประตูอยู่ตรงนี้ว่ะบานหนึ่ง หนีก่อนครับเพื่อนๆสุดท้ายก็มาเจอแม่เลน่า จนได้ ไปยังวะ ไปแล้วครับ ผมเสียดายห้องเมื่อกี้มันเป็นห้องที่ผมยังไม่ได้เปิด หรือผมอาจจะเปิดไปแล้ว ก็ไม่รู้นะโอ้โหแม่งใช้กุญแจด้วยว่ะ กุญแจจะไปหาที่ไหนล่ะทีนี้ มีกุญแจฟรีๆตกให้อยู่แถวนี้สักดอกไหม ขอสักดอกสิไม่ไหวแล้ว ไม่มีกุญแจเน่าๆตกให้ผมสักดอกเลยเนี่ย สักดอกนึงอ่ะ ขอดอกเดียว ขอสักดอกนะครับ คนสวย ไม่มีให้ผมสักดอกเลยอะ ห้องนี้ก็ไม่มี นี่ขนาดห้องสวยๆอย่างนี้เลยนะ มันน่ามีมาก แต่ว่ามันไม่มีครับ กุญแจผมก็ใช้ไปหมดแล้วด้วยดิ หายากอะเนี่ย ข้างหลังกูแน่เลยอะ ความรู้สึกนี้ ทางตันซะด้วยอะ ไอ้เหี้ยกูเจอทางตันซะด้วย โว้โว้โว้โห เหี้ยเอ้ย งับ มันงับ จะจามแล้วด้วยครับเพื่อนๆ <coughs> มันเลิกตามผมแล้ว โอ้โห มึงยังตามกูอีก เลิกตามได้แล้วไอ้น้อง 14 นาทีแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ตาย แล้วกูก็เข้ามาอยู่ในห้องนี้ล็อกปิดประตู มึงเจอกูปะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตัวเล็กๆขนาดนั้น มันก็พังประตูมาได้มั้งเนี่ย โอ้ย มึงยังเข้ามาได้อีกไอ้เด็กเอ้ย เฮ้ย เด็กเวร เวรจริง ยังตามกูมาได้อีก โอ้ย ออกไปนี้แล้วจ้า ไม่อยู่ให้กัดแล้วค่ะ แล้วมาเจอห้องตันอีกแล้ว ห้องเน่าๆอันหนึ่ง ขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ย ประตูนี่ มันต้องใช้กุญแจนั่นนะ แต่มันไม่มีครับ ผมจำได้ว่ามันมีห้องไอ้นั่นห้องหนึ่งนะ ที่เคยเล่นนานมากๆแล้ว มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับอะไรวะ คล้ายๆห้องที่มีเครื่องซักผ้าวะ หรือว่าผมหลอนปะเนี่ย ห้องที่มีเครื่องซักผ้าเหรอ นั่นแหละครับ มันคุ้นๆว่าจะเป็นห้องที่แบบ มีเครื่องซักผ้าหรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้ไม่เคยมามั้งเนี่ย เออว่ะ ไม่เคยมาจริง เคยแล้ว เอ้ย เอ้ย ไม่เคยมาจริง มีคนมาแอบเปิดห้องนี้ให้เราสับสน 7แล้วนะ ผมต้องเคยมาแล้วสิโอ้ยเหี้ย แต่ผมพลาดได้ไงวะ ผมเคยมาแล้วแต่ผมพลาด นี่ไงห้องนี้ใกล้ๆกัน แล้วมันพลาดไปได้ไงวะ โอ้ย ให้ตายนี่มันอยู่ใกล้ๆกัน โอเค จริงๆ มันต้องเปิดดูแผนที่บ่อยๆนะ สำหรับผมแล้วเนี่ย สุ่มเลย เหี้ยแล้วไง เฮ้ย คุณป้า ถ้าเล่นแบบว่าด่านที่แบบ โหดๆอ่ะ มันน่าจะวิ่งเร็วกว่านี้มั้ง หรือเปล่า โอ้ยเชี่ย เฮ้ย มีประตูบานหนึ่งที่กูไม่เคยเข้ามาเลย หรือเปล่าวะ โอ้โห แล้วดันมาเป็น ห้องดีนะ แถมไม่มีของมาเว้ย โอ้ หาของก่อน ไปแล้วจ้า ไปไหนดีเรา ไปนี่ดีกว่าปะ เนี่ย ทางตันวะ โอ้ยเชี่ย ขนลุก เลยแค่ เล่มเดียวครับเพื่อนๆ เล่มสุดท้ายนี้บอกเลยว่าโคตรหายากนะเนี่ย ซ่อนไว้ไหนวะ น่าจะอยู่ โอ้ย น่าจะอยู่ในห้องที่มันล็อกนั่นครับ แต่ว่าผมไม่เห็นกุญแจอีกเลยอะ สักดอกหนึ่ง ก็ยังดี ไม่ได้ครอบครองแต่ได้ลองก็ยังดีไง แต่เนี่ย ไม่ได้ทั้งครอบครอง แล้วก็ไม่ได้ลอง ตรงนี้ป่าวะ มีปะ ไม่มีวะ เพราะกุญแจนี้มันจะอยู่ในจุด อับสังเกตมากๆเลยนะ เฮ้ย มันดูดว่ะ เลน่ามันดูดผม มันน่าจะมีกุญแจ ตกค้าง ให้บ้างนะ แต่มันไม่มีให้เลยเพื่อนๆ เนี่ย บานเนี้ยมันต้องใช้กุญแจ ผมว่าห้องเนี้ย มีดี เดี๋ยวจำก่อนว่าห้องนี้มันอยู่ตำแหน่งที่ อ๋อ อยู่ตรงโค้งนี่นะ โอเค ไปมั่วเลยทีนี้ มันอยู่ตรงโค้งนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้อง เดินหากุญแจเรื่อยๆ โอ้ย ตรงเนี้ยเป็นที่ที่เรามาแล้วทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าดูใน แผนที่นะ เราต้องอ้อมกลับไปตรงโถงใหญ่ ปึ๊บ แล้วผมจะเดินตรงไป ผมจะต้องลองอ้อมไปตรง ไอเนี่ย ไอตัวที่ที่เราฟื้นมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางอยู่ไหนวะ ไอตัวที่เราฟื้นมาก็คือในห้องที่เราเริ่มต้นใช่ไหม แล้วผมก็จะลองสแกน หาของแถวๆนั่น มันน่าจะเป็นที่ที่เรายังไม่ไปแน่ๆ มันอาจจะมีอ่ะ มันอาจจะมี แน่นอนตรงนี้ไปหมดแล้ว อ๋อ ตรงนี้ไง ตรงนี้คือที่ที่เรามาวะ โอ้โห เด็ก อ้อมนี้ครับ อ้อมนี้ โอ้โห หายากครับ กุญแจดอกหนึ่งนี่แบบหายาก เหมือนที่เขาบอกว่าอะไรนะ งมสมุดในมหาเข็ม เอ้ย ถูกแล้วแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลก เพื่อนๆมาถึงคราววิกฤตแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ